สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ
เป็นไงับ้างช่วงนี้ได้ข่าวว่าจะมี
บ
part สองเริ่มไปถึงไหนบ้างแล้ว
เอ่อ
เริ่มต้นหรือยัง เริ่มต้น
อยู่ในช่วงของการคุยครับ
อ่า
แล้วก็ช่วงนี้หนักไปทางมีดมากกว่า
ใช่ครับ
ซ้อมหนักมาก
อ่า
<laughs> เกือบทุกวันเลยครับ
อ่าพูดถึง fan meet ซุ่มซ้อมกันหนักมากมีแบบเซอร์ไพรส์มากน้อยแค่ไหน spoil ได้ไหม
เซอร์ไพรส์เหรอ spoil ไม่ได้อะคือแบบว่าอยากให้ทุกคนคือถ้าพูดไปคือน่าจะรู้หมดเลย
เอา
ก็เลยให้
อืม
เลย
ไปรอดูในงานดีกว่าครับผม
เออมันจะหวานเจี๊ยบมันจะเหยินแค่ไหน
เออ
ก็ต้องรอดูกันอะไรนี้พูดไม่ได้จริงๆใจใจจริงอยากพูดนะฮะ
<laughs> อืม
แต่ว่าพูดไม่ได้เพราะว่าถ้าพูดปุ๊บคนจะรู้เลยว่าแบบเราต้องทำเราเราจะโชว์อะไรบ้างให้ทุกคนได้เห็นอะไรเงี้ยครับ
อืม
แล้วเรามีต้องแบบไปฟิตหุ่นไปลดน้ำหนักไปอะไรอย่างงี้ไหมในโชว์
มีไหม
เตรียมพร้อมร่างกาย
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่รู้
ไม่มี
<laughs> ไม่รู้
เอออันนั้นแบบแต่ว่าเรามีไปแอบดูของโชว์คนอื่นบ้างไหมว่าเอ้ยของเขาจะหวานเจี๊ยบกว่าของเราไหมอะไรอย่างงี้
ครับ ก็มีนะครับ แต่ว่าของของนี้แบบผมรู้สึกว่าเรา เราเชื่อไม่ได้อะจริงไม่อยากจะพูดว่าของเรามันก็ก็แอบแอบดีดีกว่าเยอะอะไรเงี้ยเอ้ยอยากอยากพูดเลยพูดเลยพูดเลย
เออ คือเอาจริงเอาจริงๆว่าของเพื่อนก็กักเหมือนกันคือพอเราเห็นเราปุ๊บไม่
พูดเลย เออ
ซ้อมใครซ้อมมันเลย
เอ้ยแอบ
เออ
กักกักหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ใช่แต่เราก็ต้องมั่นใจตัวตัวเองไว้ก่อนว่าของเรามันดี
ใช่
ทุกคนร้องตามได้
ใช่
อ่า
ใช่
อันนั้นในโชว์เรามีแบบส่วนร่วมอะไรมากน้อยแค่ไหนบ้างคะแบบมีคิดโชว์เองไหมหรือว่าแบบคิด
ใช่ครับ
moment อะไรเองนี้ไหม
อ๋อ
ส่วนใหญ่เพลงที่เลือกครับก็จะเลือกจากตัวเองมากกว่า
อืมที่แบบ
อืม
ว่า
เราเราชอบเราสองคนชอบอะไรเงี้ยครับ
ถนัดแบบไหนอืม
อ่า
แล้วก็พอไปคุยกับปุ๊กแล้วเขาบอกว่าโอเคได้ ก็จะเป็นโชว์แบบนั้นมากกว่า ส่วน moment แรกต่างๆนี่คือเออเรา
อิมไว้เลย
เรียกไว้ครับด้น <laughs> ด้นสดครับผม
อ่าเพลงที่เราเลือกเนี่ยเราแบบใช้เกณฑ์การเลือกยังไงบ้างช่วงจังหวะชีวิตนี้มีความรักมีความสุข happy หรือว่าอะไรยังไง
สำหรับต้นหลิวนะต้นหลิวเลือกเพลงที่เป็นสไตล์ตัวเองมากกว่าอืม เห็นต้นหลิวเป็นแบบไหนก็ แบบนั้นเลย
อ่า
คือ spoil ไม่ได้เยอะ
มีแบบว่าแบบสไตล์ที่แบบนอกเหนือแบบแหวกอะไรอย่างงี้
<laughs> ก็ถ้าทุกคนคิดว่าแบบต้นหลิวเป็นแบบไหนก็แนวแนวเพลงก็อาจจะเป็นแนวแนวนั้นครับ
อันนี้หนูแงนมาเลยอย่างนี้ว่า
อ้าวก็ไม่แน่
อืมอ่าของวีเวอร์ล่ะคะ
ของผมเออ คือไงดีเป็นเพลงที่ชอบ
เราเลือกเพลงจากอะไร
เป็น moment นะตอนนี้แล้วกันว่าแบบช่วงนี้เราชอบฟังเพลงแบบไหนครับแล้วก็รู้สึกว่าพอเราฟังแล้วแบบเราได้ feel เราแบบอยากจะเล่าเพลงนี้ให้แบบคนดูได้ฟังอะไรแล้วก็จะเลือกเพลงนั้นมา ใช่แต่ยังเป็น moment ไหนก็ตอบไม่ได้เหมือนกัน
อ่า
ใช่ว่าว่าตอนนี้รู้สึกยังไงอยู่อะไรเงี้ยครับก็ต้องรอลุ้นกัน
ก็ยังเป็นช่วงเวลา
ก็ใครจะไปรู้อาจจะเศร้าก็ได้ครับ อาจจะแบบ
อืม
อ่าอ่านบทเราเศร้าอย่างเงี้ยอ่านแบบนิยายแล้วเศร้าเพราะเราต้องเตรียมตัวในการไปถ่ายต้นฟ้าด้วยผมอะไรเงี้ยครับก็จะเลือกเพลงเศร้าก็ได้รอรอดูกันนะฮะ
ก็คือแฟนๆจะได้เห็นแบบทุก moment แน่นอน ในแฟน
ครับ
ผมผมเชื่อว่าครบนะครับแบบว่าใครที่มาครั้งนี้คือแบบทุกคนได้เห็น เอ่อทั้งเป็น character แล้วก็มุมมองแต่ละคนที่เป็นตัวเขาเองด้วยนะคุณจะได้ทั้งเห็นทั้งต้นเอ่อไต้ฝุ่น แล้วก็ได้เห็นต้นหลิวด้วย ในการแบบโชว์ของแต่ละคนเลยครับ เพราะว่าครบครบรสแน่นอนนะถ้าถ้ามาคือไม่พลาดแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะอิ่มอิ่มเอมใจแน่นอนครับผมผมมั่นใจครับ
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาไปไหนกันมาบ้างไหม
โอ้หรือเพิ่งกลับมาจากจีนเลยกลับมาจากจีนก็เลยแบบไม่ได้ไปไหนครับ
ใช่
ก็คือไม่พักผ่อนอย่างเดียวเลย
ส่วนผม
ใช่ครับ
อ่า แล้วมีของขวัญวาเลนไทน์ให้กันไหม เออวาเลนไทน์ที่ผ่านมาว่าง
<laughs> ก็ ก็มีให้ไปแล้วไง เอ็ม วีไงก็ก็ถือว่าเป็นอาของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นของขวัญให้ให้ทุกคนมากกว่าใช
ให้ทุกคนอ่าใช่
ไม่มีของกันและกันหรอ
่
ของกันและกันเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันค่อยว่างว่างว่างๆก่อน <laughs> ให้ว่างๆก่อน
ขอเออใช่คือจะบอกว่า <laughs> เราตอนว่างก่อนเพราะว่าอย่างสิบสี่ผมก็ไม่ได้ผมก็ทำงานทั้งวันเลยอะครับแล้วหลิวก็เพิ่งกลับมาเราก็ไม่ไม่มีโอกาสได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยฮะก็เลยคิดว่าเดี๋ยวรอว่างๆดีกว่าเราค่อยแบบ เจอกันอะไรเงี้ยครับ
เราค่อยรวบยอดทีเดียวเนาะ
ช่วงนี้ก็ว่างแล้วนี่
ใช่
<laughs> โอ้
ไม่ว่างอีกเหรอหรือยังไม่ว่าง
โอ้ คือคือเรามีงานภายในแต่เราพูดไม่ได้ว่าเราอะไร ใช่ครับ
มีแบบ plan ที่ในใจไหมว่าเราอยากซื้ออะไรเซอร์ไพรส์ให้เขา
จริงๆก็มีขนมมาให้แหละจากจีนแต่ว่าด้วยความที่แบบมันวันนี้มันรีบมากมันหลายงานอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบว่าไม่ได้ติดไม้ติดมือมาอาจจะเป็นวันอื่นวันซ้อมวันอะไรอะไรประมาณนี้
ไปกินก็คิดถึงเขาอย่างนี้เลยอะเนาะ
ไม่ใช
ซื้อมาให้หลายๆคน
่ ก็ซื้อมาให้หลายๆคน
อ่า
เรา ฮอปผิดเราอย่าฮอปสิ
อ่ะ
เราอย่าฮอปสิ
ผมเปล่าเลย <laughs> หน้าเฉยๆเนี่ยอันเนี้ย
เอออะช่วงนี้มีแบบว่านอกจากที่เราจะถ่ายซีรีส์แล้วมีแบบว่า plan ทำอะไรอย่างอื่นไหมคะ
อืมตอนนี้
อืม ก็น่าจะมุ่งแต่
ทำเพลงทำเพลงร้องเพลง
ใช่ตอนนี้
ซีรีส์
พุ่งมุ่งแต่แบบ ตอนนี้โฟกัสที่
มี
fan meet ก่อนครับแล้วก็ไปที่ซีรีส์ครับซึ่งระหว่างนั้นเราก็ยังไม่ยังไม่รู้แผนชัดเจนแต่ก็คิดว่ามุ่งสองอันนี้เป็นหลักนะครับคือถ้าว่างก็จะแบบ
แฟนมีตก่อน
ผมก็แบบว่าอาจจะแบบว่าทำการบ้านอ่านนิยายเพิ่มหรือแบบว่าจะแบบออกกำลังกายฟิตแต่เตรียมตัวในการถ่ายมากกว่าครับผมหลักๆคือแค่นี้เลย
part สองนี้จะได้เห็นแบบว่าพี่ฟ้าเขาแบบว่า ไงในแฟนซ่าอะไรอย่างงี้บ้าง เพราะว่า
คิดคิดว่าน่าจะได้เห็นมากมากขึ้นกว่า part แรกครับผม
เออ
เพราะว่าได้ได้แอบแอบได้ยิน spoil มาแล้ว ครับผม
เราถามถึงซีรีส์ที่ผ่านมากระแสตอบรับดีมากเป็นยังไงบ้างเราแบบว่ามีแบบคนรู้จักเพิ่มมากขึ้นอะไรอย่างงี้
ถ้าพูดตามตรงก็คือต้นฟ้าไต้ฝุ่นเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมาบ่อยๆเนาะแต่ว่าคนพูดถึงเยอะมากก็ต้องขอบคุณทุกๆคนเลยที่แบบเออส่งกำลังใจมาให้พวกเราแล้วก็แบบช่วยกันปั่นแท็กอะไรอย่างงี้ใช่ครับคนก็รู้จักเพิ่มมากขึ้น
อืม ใช่คราวนี้ต้องขอบคุณเอ่อทางฝั่งตัวหลักของ
ใช่
part หนึ่งนะครับของแบบทุกคนนะที่แบบว่าทำผลงานได้ดีมากๆทำให้แบบว่าทุกคนไม่ใช่รู้จักแค่พวกเขาแต่รู้จักพวกเราด้วยรู้จัก
ใช่ครับ อืม ใช่ครับ
พี่เงินโอ๊ตด้วยเออรู้จักกอฟพายด้วยอย่างเงี้ยครับผมเออพายกอฟครับอืมรู้แบบรู้สึกว่า
กับพายกับพาย
พายกอฟพายกอฟ
ใช่ก็ใช่ก็
<laughs> รู้สึกว่าแบบ รู้สึกว่าทุกคนแบบว่าตั้งใจทำงานชิ้นนี้มากๆแล้วก็แบบดีใจที่แบบว่าสุดท้ายแบบเออทุกคนได้เห็นพวกเขาแล้วแล้วก็พวกเราด้วยทุกคนครับ
นี่ขนาดแค่ เปิดตัวแบบยังไม่ได้แบบมีแบบ moment คู่คนยังแบบว่ากรี๊ดขนาดนี้เลยนะ
เฮ้ยคนมาหาเราเยอะมากตกใจเลยหรือว่าเอ้ยหรือเขามาหา PROXIE เนาะ หา PROXIE
เออพี่เป็น
แล้วถ้าเป็น part เราเรากดดันไหม
ก็แอบกดดันนิดหนึ่งนะครับว่าแบบเออมันจะเป็นต้นฟ้าไต้ฝุ่นในแบบไหนเพราะว่า ถ้าพูดตรงๆมันตอนนี้ก็ยังไม่รู้อะไรเลยอ่ะเออมันก็เลยแบบ
อืมใช่
มันมันจะออกมาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ก็คิดว่าแบบทำให้เต็มที่ที่สุดก็พอเพราะว่า
ทำให้เต็มที่ใช่ครับ
คือเรากดดันได้เพราะว่าเออเขาทำไม่ดี part หนึ่งเขาทำไม่ดีอะไรเงี้ยแต่ว่าให้รู้สึกว่าเราโฟกัสกับกับสิ่งที่เราทำก็พอว่าแบบเออเราแค่ทำในทุกบทให้มันดีทุกทุกซีนให้มันดีที่สุดนะครับแล้วก็ผลลัพธ์จะเป็นไงก็ให้มันอยู่ที่เออ ให้มันอยู่ที่หนังของมันให้หนังมันทำงานของมันไปนะครับแล้วก็เรื่องจะ กระแสดังไม่ดังนี้เราไม่รู้มันเป็นกำไรนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราทำได้ก็คือทำผลงานของเราให้มันดีที่สุดเพราะว่าพอแล้ว สำหรับผมนะครับ
ใช่ครับ
ใน part แรกอ่ะ มีตัวอย่างแบบว่ารุ่นพี่เขาทำการบ้านไว้ดีมากเลยนะ ของเราแบบว่ามีแบบศึกษาแม้แบบเฮ้ยรุ่นพี่เขาทำเก่งมากเลยอย่างงี้แบบบท in love in love love scene เลยอย่างงี้หนักใจไหม
อ๋อ <laughs> เวิร์กช็อปเหรอ <laughs> ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวต้องมีการเวิร์กช็อปกันอยู่แล้วอ่าแล้วค่อยไปตรงนั้นดีกว่าเพราะให้มีครู
เดี๋ยวต้องมีอยู่แล้วเดี๋ยวต้องมีอยู่แล้วครับ ใช่
acting ในการมาช่วยดูดีกว่าว่าแบบว่าเออเราทำได้ดีไหมอะไรเงี้ยใช่
เขินเขินกันและกันไหม
ตอนนี้เขินอยู่ไหม
ก็เขินนะฮะเพราะว่า คือเรายังไม่เคยเข้าซีนอะไรแบบนั้นด้วยกันอะไรเงี้ยครับอืมก็เลยก็ต้องมีการเขินเรื่องธรรมดาแค่คิดภาพก็แบบว่า เอ๊ะมันจะเป็นยังไงเนาะอะไรเงี้ย <laughs> ใช่
ถ้าอิงตามนิยายนะมันแบบเอ้ยแล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
ของเราก็ไม่ใช่ย่อยนะ part ของเราอ่ะ
<laughs>
ได้ยินได้ยินต้น
ถึงจะดราม่าแต่ว่าก็หนักหน่วงนะ
พี่ว่าต้นฟ้านี่ร้ายสุดแก
ร้ายครับร้ายมาก <laughs> ก็เลยคิดภาพว่ามันจะออกมายังไงเนาะ
ผมจะพยายามฮะทุกคน
เออ
แบบอืม
พยายามเต็มที่นะฮะทุกคน
เราจะโดนเขาเมิน
เออ
อีกไหมเนี่ย
<laughs>
ไม่หรอกแบบมีแบบว่า เรามีแบบพอไปอ่านนิยายแล้วพอมาดูเป็นซีรีส์ใน part แรกอ่ะเรามีความแบบรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องไปทำการบ้านหนักขึ้นอีกไหมใน part ของเรา
ก็น่าจะ
จริง
เพราะคนก็จะคาดหวังใน
พอสมควรเนาะ
part ที่สองเยอะเหมือนกัน
ๆผมว่า ผมว่าอยู่แล้วครับเพราะว่า
สมควร
อย่างที่บอกว่าพอคือมีคนคาดหวังมากยิ่งขึ้นแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่าเราต้องทำให้แบบเขาแบบตอบแทนสิ่งที่เขาหวังให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ยครับก็เราทำการบ้านกันหนักมากแน่นอนแต่ว่าเราต้องรอแบบว่าเออกำหนดการของทางค่ายว่าเออเขาจะวางคิวอะไรไงให้เราอย่างเงี้ยครับสิ่งที่ตอนนี้เราทำก็คือเตรียมตัวแบบว่าเตรียมพร้อมเป็นเป็น stage ต่อ stage ตอนนี้เป็น stage ของ fan meet นะฮะพอจบ fan meet ปุ๊บแล้วก็โอเค ลุยเรื่องซีรีส์เต็มที่อ่านหนังอ่านนิยายเวิร์กช็อปทำการบ้านอย่างผมจะว่าจะไปฝึกร้องไห้เพราะว่าผมร้องไห้ไม่เป็น
ยาวเลย เอ็นดูอะ
<laughs> เราจะไปฝึกร้องไห้ใช่เป็นคนแบบ
เอ็นดู
เศร้าเดี๋ยวร้องไห้ไม่ออกอะไรเงี้ยครับ
ร้องไห้ยาก
คุณลอง
ร้องไห้
ใช่ร้องไห้
นัดเขาสิแล้ว
ยาก
ยาก
เขาทำคุณอกหักเผื่อคุณจะไม่
เนี่ยเดี๋ยวจะร้อง
โอ้
<laughs> เผื่อจะเผื่อจะร้องไห้แล้วโอ้ไม่ไหวอะไรเงี้ย
เออแล้วของเรามีแบบว่าต้องแบบไปคิดหนักไหมว่าบทไหนที่เราจะ ยากสำหรับเรา
ก็มีอ่านตัวนิยายครับแล้วก็มาตีความว่าแบบเออทำไมเขาถึงทำแบบนี้คิดแบบนี้เพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
น่าจะเป็นเกี่ยวกับ เรียนรู้ในเรื่องของจิตวิทยามนุษย์มากขึ้นครับว่าการกระทำของมนุษย์ แบบนี้แบบนี้เพราะอะไรถึงทำแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยก็นั่นแหละครับศึกษาตรงนี้มากขึ้นครับ
ของเขามีแบบต้องไปทำการบ้านร้องไห้ของคุณต้องไปทำการบ้านเรื่องความรักหรือเปล่า
ความรู้สึกของคนดีกว่า
อ่า
ไอ้
<laughs> ความรู้สึกของคนดีกว่า
ไอ้
ความรู้สึกของคนใน part แบบว่าไหนรักชอบแอบชอบเศร้าหรือว่า
ก็หลายๆแนวครับว่าคนเรามันมันมีความรู้สึกอะไร บ้างไหมมากมากมากกว่าเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วตอนนี้มี
อืม
part ความรู้สึกแล้วหรือยัง
<laughs> เอาให้ได้เลยไปตอบเลย
<laughs> ก็เริ่มรู้สึกแล้วว่าอ๋อคนเรามันก็ต้องมีเศร้านะมีมีโกรธนะมีเสียใจมีความรักนะอะไรอย่าง
เอาเราเรียนรู้ไงเราเรียนรู้ซึ่งกันและกัน
นี่แหละที่เขาหวังคำตอบนี้เขาหวังต้องมีความรักนะครับตอนนี้
เริ่มมีแล้วครับ ไม่พูดถึงว่ามนุษย์ทุกคนมันมีอยู่ในตัวอยู่แล้ว
อ๋อใช่
แค่แบบว่าแต่ละคนอาจจะแบบยังไม่เจอความรู้สึกตรงนั้นของตัวเองหรือเปล่าอะไรอย่าง
อ่
คุณไปเรียนกับเขา
นี
า
้
ได้
อ๋อใช่จริงๆเขาเป็นครูสอนการแสดงนะครับจริงๆแล้วนะฮะผมก็จะเรียนกับเขาอยู่เขาจบมาโดยตรงกับเป็น acting coach นะครับอย่างเงี้ย
อย่าขาย
ผมถือว่าโชคดีได้ครูที่ดีนะครับ
อย่าขายเยอะ
เป็นครูคนแรกด้วยหรือเปล่า
อะไรครับ เออคนแรกเลยที่แบบเออได้เล่นคู่กันแล้วเป็นครูให้ด้วยคือผมจะมีอีกวันหนึงเป็นวันครูนะฮะเดี๋ยวผมจะมาเอาดอกไม้มาไหว้
เออ เดี๋ยวเราจะรอ มีพานไหมขันขันขันผ้ามาไหว้ไหม
ไปเรื่อยเลยไปเรื่อยเกินไป
เอาไม่งั้นก็ต้องมีช่อดอกไม้มาไหว้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะเดี๋ยวมัด
ลองดู
เรารวบยอดกับวาเลนไทน์เลยให้เลย ไปเรื่อย
อ่ะถ้างั้นฝากติดตามฝากแฟนๆติดตามนิดนึง
อืม
ครับก็ฝากทุกคนนะครับอ่า Forever You part ที่สองนะครับผมก็ต้นฟ้าไต้ฝุ่นนะครับอาทิตย์ดาวตกนะครับแล้วก็ไทเกอร์เดินหนาวนะครับจะ ให้ติดตามชมภายในปีนี้แน่นอนนะครับรอติดตามนะครับทุกคน
ครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้นะครับ meeting นะครับของพวกเราวันที่ยี่สิบสองนะครับกุมภา
ครับผม ชื่องานชื่อ meeting มากเลยนะ
พันธ์อย่าส่ง
<laughs> มันยาวเกิน
<laughs> มันยาวเกิน
<laughs>
<laughs> Idea Life นะครับผม
อ่าที่ Bravo B
บี เค เค
อ่าครับผม
ครับก็
นะก็รอเจอทุกคนนะครับผมแต่
ครับ
ใครที่ไม่ได้บัตรก็ไม่เป็นไร เพราะว่าสามารถดู live streaming ได้ หรือว่าถ้าติดธุระจริงมาไม่ได้จริงก็มาเจอพวกเราในงานต่อๆไปได้นะครับผม
ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ
<laughs> ชื่องาน